ไอ้ใหม่ ให้พี่ใหม่รอเก็บรถมายุ่งหรือพี่ซ่ารอ
โอ้ยมานี่มากัน
เดี๋ยวก่อนบอกสิว่าทำไมนะเกิดอะไรขึ้นกับเรา
แล้วพี่ใหม่
เกิดอะไรขึ้นเกิดว่าความจำช่วงของวันนี้หายไป
อ๋อ
ทำไมแล้วใครใครเป็นคนรู้
ใช่ใช่
พี่ใหญ่สังเกตได้
เออนี่ไงกำลังจะหาคนขับเออจะหาคนเปลี่ยน
พี่ใหญ่บอกว่า
เอ่อเจ๊
ขับรถถ้าพี่ใหม่ถึงก่อนก็จะให้พี่ใหม่รอ
จำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนี้ทำอะไรไปบ้างตั้งแต่
อ่า อ่า
อ้าวแล้วทำไมถึงถาม
เช้า
เออเต้นลงแล้วก็ให้พี่ซ่าไปจอดรถแล้วก็บอกพี่ใหม่ว่าเตรียม
ทำไมถึงถามลูกอะทำไมถึงรู้ว่าลูกจำไม่ได้ถามขึ้นมาเพราะอะไร
ตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
ก็ลุก อาบน้ำออกมาเสร็จแล้วก็
อยู่ห้องเย็นนครปฐมอยู่โรงพยาบาลสัตว์อะไรเนี่ยออกอ๋อนายยุ่งออกเส้นใหญ่เปล่าวะ
ดูดูแล้วอ่ะมันตื่นนอน ก็สังเกตว่าเออ แล้วก็ถามว่าวันนี้วันอะไร
เออ
วันที่เท่าไหร่อะไร
ไม่รู้ไหมแถวนี้จะไม่
ไปข้างในไปเรียบทางรถไฟ
ไปเรียบทางรถไฟ
พูดซ้ำๆซ้ำๆอ่ะเอาก็เออสงสัยแล้ว
เออ อ่า
ก็เลยโทร หาเติร์ดคุยกับหาเติร์ด
ไอ้เตยไม่ตายแหกไปแล้วล่ะนะ
ไม่หรอก ค่อยๆมา ไม่เป็นไร
แล้วก็ไม่ให้หนูเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะ
เออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็เปลี่ยน
เออเหรอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เปลี่ยน
เออ
เดี๋ยวอย่าลืมเปลี่ยนเนี่ยเสื้อไข่เนี่ยใส่อยู่เนี่ย
เออ
เสื้อแกดิ
เอออย่าลืมคืนนะ
เออ
ไม่ใช้ได้ใช่ไหมของแก๊ปเนี่ย
ไม่นี่ไอ้เตยก็รู้เรื่องแล้วอะเหรอ
ยังยังยังใช้ใช้ใช้
รู้แล้วรู้แล้ว
อาจจะใช้
เออ แซว
เออ
มันลืมแม้กระทั่งจะเมารถอ่ะ
เออ
เออ
ใคร
เดี๋ยวถือลงไปด้วย
แกสิ
ฮะ
แกแหละ
ลืมมาเอารถอะไร
ลืมเมารถ
เออ
เพราะทุกทีนั่งจะเมาใช่ไหม
เออมันจะเมา ผมก็เอะใจนะผมเตรียมตัวจะออกไปนู่นแล้วผมนัดพี่ไว้ว่าผมจะไปวันเนี้ย สามโมงสามโมงเย็นสี่โมงฮะ
ไปไหน ไปไหนอะ
ไปบ้านบางนกแฝกอ่ะ เมื่อสองวันไปไหนรู้ไหม
โอ้จะไปจริงๆใช่ไหม
ไปจริงครับเนี่ยของผมคน
เออก็นึกนึกว่าไม่เข้าบ้านก็กะว่าเออไปวิ่งกันซ้อมวิ่งจะไปวิ่งกันหรือมั้งเสาร์อาทิตย์ว่างี้
มา อ่าผมนัด พี่ไว้ว่าเดี๋ยวผมจะไปวันนี้ เอ้ยทีแรกจะไปเมื่อวานนี้ไปพรุ่งนี้ไงให้วันอาทิตย์ใช่ไหมแต่แล้วเขาโทรมาบอกไปวันนี้สิเพราะว่าเขาเปลี่ยนโปรแกรมใหม่แล้วก็
แล้วบัตรประชาชนเราเอามาป่ะ
ไปวันนี้
เอามาแล้ว
ยุ่งเอาเดี๋ยวใครลองเริ่มเล่าใหม่สิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา
มันเกิดว่าห้าโมงหลังอาบน้ำเจ๊จำไม่ได้ว่าวันนี้ทำอะไรไปบ้าง
เออ ได้ใบอะไร
พูดจาวกวน
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวคุยกันนะยุ่ง
และนี่คือไปไหน
ไปโรงพยาบาลนครปฐม
นะ อ่าอ่า
ใครใครโทรมา
อ่า อ่าไอเต้นไอเต้น
โทรเข้ามือถือนะสิ
อ่าให้โทรเข้ามือถือนะยุ่งเปิดโทรเข้าเบอร์นะยุ่งเลยเออ
เดี๋ยวก่อนนะ เรา
ถึงอะไรวะ
ถึงบ้านน้าแล้ว
ถึงบ้านนายุ่งแล้วมันมืดมองมันงง เออ
เสื้อผ้าก็ไม่ให้ตูเปลี่ยนเนี่ยนะ
เออ
เดี๋ยวก่อนไอ มันเริ่มจากอะไรนะ
เริ่มจาก จำไม่ได้ว่าวันเนี้ยทำอะไรไปบ้างแล้วก็พูดจาวกวนอยู่แต่ไปเรื่องเดิม
นั่นกำลังบ่นพี่ใหญ่เปล่า
ๆเออ
ก็เลยซ้ำซ้ำซ้ำ
พี่ใหญ่หันเปลี่ยนเรื่องมั่งเวลาจะให้บ่นเนี่ย อ่ะ
เออนายยุ่ง
เออ
ว่า
อ้าว
ถึงคัดกรองแล้ว
เอาแม่ให้โทรหาเบอร์นายยุ่งไง
อ้าว
ใช่ใช่ใช่
ก็เจ๊ให้โทรหายุ่ง
แล้วบัตรประชาชนเอามาปะ
เออ
มันโทรหายุ่งมันโทรคุยกับยุ่งหรือเปล่า
อามา
พ่อเป็นคนสังเกตเห็นว่า
ไม่ใช่โทรมาหาแม่ว่าเรื่อง
เห็นว่า
ว่าลูกเป็นอะไร
อะไรนะเข้าใจว่าถึงโรงพยาบาล
เออสังเกต
ถึงถึง
แล้
เห็น
อ๋อ
วจะมา
เห็นว่าลูกเป็นอะไร
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อ่า พูดอะไรซ้ำๆโดยที่อาบน้ำออกมาแล้วนะ
อ่า
ถึงแล้วนายุ่ง
อ่ะ
เต็มซึมแล้ว
อ่าถึงแล้วแล้วยังไงต่อ
ลูกก็ถามว่าลูกเป็นไร
ไปที่คัด
ก็ขึ้นบัตรแล้วไง
ทำบัตรแล้ว
ใช่ใช่ขึ้นบัตรแล้ว
แล้วบอกเขาไปที่ไปที่คัดกรองเปล่า
ใช่ใช่ตรงคัดกรองเนี่ย
อ่าแล้วเขาบอกบอกเขาบอกให้โทรนะให้นะคุยกับเขาไง
โอ้ไอ้เต้นยังไม่ถึงไอ้ใหม่ไม่รู้ไอ้ใหม่ไปทำนี่ไปทำ
อ๋อโอเคโอเคสักครู่ พอดีคุยกับที่พาคนไข้มา อ๋อเอาบัตรมาแล้วใช่ไหมใช่แล้วนายุ่ง <laughs> เขาไม่คุยอะต้องคุยกับใครสักครู่ นายุ่ง
ฮะ นี่ใครนึกว่าไอ้ดื้อไอ้ไอ้ใหม่เหรอ
ไอ้ใหม่ไอ้ใหม่
น้องไม้น้องไม้เออน้องไม้น้องไม้
เอ่อ
จะคุยกับใครนายุ่งเราคุยกับใคร
คัดกรองพยาบาลคัดกรอง
อ่าอ่าสักครู่เรา พอดีที่ว่าจะพาคนไข้มามาจะขอคุยด้วยอะ ตรงพยาบาลคัดกรองเนี่ย ตรงไหนอ่ะ อ๋อโอเค นายยุ่งแป๊บนึงแป๊บนึง
ทำไมนะเราเป็นยังไงนะ
พอดีมาจะพาคนไข้มาจะ
เมาไหมอ่ะเมา
ไม่เมาไม่เมา
ขอคุยด้วยอะค่ะ
น้องใหม่น้องใหม่กำลังจะทำบัตรใช่ไหม
นายยุ่งแป๊บนึง
เออ
ขอโทษนะคะ ค่ะ
ตัวเองพี่เป็นเพื่อนพี่เดือนที่พี่เดือนโทรมาส่งเวรไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่งเวรไว้กับตัวเองป่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอดีพี่ให้หลานพี่พี่เขาอะไปทำบัตรรอไว้ก่อนเออเดี๋ยวพี่จะพาพี่สาวพี่ไปที่ อี อาร์ เลยได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ่าพี่ฝากแนะนำหลานพี่หน่อยว่าต้องไปทำบัตรแล้วต้องทำอะไรยังไงที่ไหนแล้วเดี๋ยวพี่เอาพี่สาวพี่ไปรอที่ อี อาร์ นะ
ค่ะ
อ่าแล้วรบ
โอเครับค่ะ
รบกวนแนะนำเขานิดนึงขอบคุณค่ะ
เขาทำแล้วจ้ะ เขาทำเสร็จแล้วค่ะ
แล้วใครมีบัตรเราอะ
อ๋อ ไอ้ใหม่ไปทำไว้ก่อนแสดงว่า
นายยุ่ง
อ่า
เรียบร้อยใช่ปะ
เออแล้วแล้วเขาบอกว่ายังไง
เขา คนไข้กำลังมา เขาไม่ได้ว่าอะไรนะยุ่ง
เอ่อถามเขาว่าต้องไปทำบัตรอะไรที่ไหนแล้วบัตรประชาชนไอ้ดื้อไปจะถึงยังน่ะ
เอามาแล้วเสร็จแล้วไอเต้นทำเสร็จแล้วเนี่ย
ทำบัตรเสร็จแล้ว
ยืนยันสิทธิ์แล้วใช่ใช่
อ่าแล้วเขาให้ไปทำอะไรที่ไหน
อ่ะอันนี้ก็คือเดี๋ยวพอคนไข้มาก็คือ อ๋อเขาจะรอซักประวัตินะยุ่ง
เอ่อหมายถึงว่าต้องให้น้าไป
ใช่ใช่
ไม่ได้ไปที่ฉุกเฉิน
เนี่ยเนี่ยที่คัดกรองเนี่ยอยู่ตรงตรงฉุกเฉินอะ
อ๋อ
เอากางเกงก็ไม่ให้เปลี่ยน
ใช่นะยุ่งขึ้นมาตรงนี้เลย
เออมันให้เข้าประตูไหนวะไม่เคยขับรถเข้าไปเลยสักที
ในนายุ่งนายุ่งตรงเกือบซอยเจ็ดเลยอะประตูอะ ในนายุ่งพอพอออกซอยนายุ่งจะวิ่งเส้นไหนอะ
เสื้อผ้าก็ไม่ให้เปลี่ยน
เออก็วิ่งผ่านหน้าโรงพยาบาลไปอ่ะ
ถ้า
หรือว่าน้าควรจะไปทางไหน
ถ้าวิ่งถ้าวิ่งผ่านหน้าโรงพยาบาล ในถ้าถ้านายุ่งวิ่งออกซอยซอยเจ็ดมาก็ได้แล้วพอนายุ่งออกมาใช่ปะประตูโรงพยาบาลประตูแรกเลยอะ
เลี้ยวขวา
ใช่พอเลี้ยวขวาขึ้นมาก็เลี้ยวซ้ายตรงประตูโรงพยาบาลซอยแรกเลยอะแหละตรงที่เจาะเลือดอะ
อ๋อประตูแรกของของโรงพยาบาลเลยนะที่ออกมาจากซอยข้างโรงพยาบาลอ่ะนะ
ใช่ ใช่พอออกซอยเจ็ดใช่ไหมเราก็เข้าประตูตรงที่มีมีมีศาลพระภูมิอะไรพวกเนี้ย
อ่าอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวไปออกซอยเจ็ด
ตึกรวมเมฆอะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เต้นออกไปยืนไปยืนรอหน้าถนน
อ่าได้ได้
เพื่อจะได้เรียกโอเคโอเค ทะเบียนอะไรนะ
เอาเดี๋ยวเล่าหน่อยสิมันเกิดอะไรขึ้นกับเรานะใครเป็นคนสังเกตเห็นอะไรยังไง
เอ่อพี่ใหญ่สังเกตเห็นว่าความจำของเจ๊เขา ช่วงวันเนี้ยหายไป ถามอะไรก็ไม่รู้ว่าทำอะไรมาบ้างวันนี้ทั้งวันทำอะไรไปเยอะแยะมากมายแต่จำไม่ได้ว่าทำอะไรไป แล้วก็ถามวกๆวนๆอยู่เรื่องเดิม บ่นพี่ใหญ่อยู่แต่เรื่องเดิมๆเออ
เอาเหรอ
ดีนะยิ้มได้
แล้วบัตรประชาชนเอามาปะเนี่ย
เอามาแล้ว บัตรประชาชนทำบัตรที่อาเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวก่อนใครเป็นคนสังเกตเห็นเราเป็นอะไรนะ
พี่ใหญ่สังเกตว่าเจ๊อะ ถามอยู่แต่เรื่องเดิม
ลูกถามว่าอะไร
ๆพูดเรื่องเดิมๆจำเหตุการณ์ที่ผ่านมาวันนี้ทั้งวันเลยไม่ได้
แล้วลูกถามอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ้าวเฮ้ยเริ่มจำไม่ได้ไปด้วยกันแล้ว
เออทำซีทีไปด้วยกันเลยแล้วกัน
เออ
แล้วก็เธอก็ไม่ให้ฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าสักหน่อย
เออไม่ต้องเปลี่ยนหรอกสวยแล้ว
จะบ้า กางเกงขาสั้นกุดเลยมั้งวันเนี้ย
ใช่
เออเดี๋ยวมันก็ต้องอันนี้
เขาก็รู้ว่าเป็นนักวิ่ง
เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ได้ไปเปลี่ยนเนี่ยไงทีเดียวเปลี่ยนเลยสักทีเดียว
เออเปิดเพลงขึ้นขึ้นหน่อย
ก็เปิดมาตั้งนานแล้วนะ
มัน
เดี๋ยวก่อน
มันเพิ่ง
พ่อมันเริ่มจากใครสังเกตอะไรลูกนะ
เขาสังเกตลูกอาบน้ำมาลูกก็อาบน้ำมาเสร็จแล้วลูกก็
ว่า
เป็นไรอ่ะลูกบอกเป็นไรอ่ะ ทำไมวันนี้ ทำอะไรมาเป็นไร ลูกก็จำตัวเองไม่ได้แล้ว
หืม
เบอร์เบอร์
เมื่อกี้อาบน้ำมาแล้วเหรอ
อาบมาแล้วครับ
ก็บอก
อาบมายัง
อาบมาแล้ว
ไอ้วันน่ะอาบยัง
อาบมาแล้ว
พี่ใหญ่
อาบยัง
ลองที่เอาสักที
อาบน้ำมายัง
อาบแล้วสิถ้างั้นนะ
เอาแล้วทำไมยังอยู่ชุดวิ่งอ่ะ
ไม่ได้วิ่งชุดนี้ใส่ทุกวัน
เหรอ อ๋อแสดงว่าแล้วกินข้าวมายัง
ปกติก็ไม่ค่อยได้กินนะข้าวเย็น
เย็นไม่กินเนี่ย
อืม
ถ้ากูรู้ว่าไม่อ้วกนะกูมาให้เร็วกว่านี้อีก
เออ
มัวแต่งงกับชีวิตอยู่ ไอเติร์นรู้ไหมเนี่ย
รู้
เออเติร์ด
เดี๋ยว
เออใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วตอนนี้อยู่อะไรซอยเจ็ดอะไรเนี่ย
อีกอีก
เออกำลังจะออกซอยเจ็ดแล้วเลี้ยวขวาสองนาที
อีกสองนาที อีกสองนาทีถึงโรงพยาบาล
เดี๋ยวก่อนใครเป็นคนสังเกตว่าเรามีอาการอะไร
เออ พี่เติร์ดถึงไหนแล้ว
พี่ใหญ่สังเกตว่าเจ๊จำไม่ได้ว่าวันนี้ทำอะไรไป
ว่า
เออไม่เป็นไร
บ้างทั้งๆที่ทำไปเยอะเลย
ตอน อีกสองนาทีถึงโรงพยาบาลแล้ว
แล้วก็ถามอยู่เนี่ยว่า
ไอ้เต้นไม่ทำบัตร
ทำอะไรไปทำอะไรไป
เออ เออ
เล่าให้ฟังหลายรอบก็จำไม่ได้
เข้าใจพูดคุยกันแล้วเข้าใจแต่ก็จะถามซ้ำอยู่เรื่อยๆว่าบัตรประชาชนอยู่ที่ใครเนี่ย เออไม่ให้เราอาบน้ำเลยเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย เออ รู้เรื่องรู้เรื่อง
เติร์ดแม่ไม่ได้ตกใจอะไร
ถึงหรืออะไรเนี่ยรู้เรื่องหมด
เติร์ดก็ไม่ต้องตกใจอะไรค่อยๆมา
เออเออไม่ต้อง เออรู้รู้เนี่ยรู้หมดเลย
แต่เรื่องเหตุการณ์เหตุการณ์ของวันก่อนหน้าจำได้หมดแหละ
แต่จำ อืม แต่จำแค่วันเนี้ยกินข้าวหรือยังไม่ได้กิน
อ้าวถามเราด้วยเหรอ
อาบน้ำแล้วอาบอาบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าไปวิ่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยไม่รู้แล้วก็นั่งมาเนี่ย
ใครอ่ะ นี่ใครอ่ะ
ฮะ
ถามเรื่องบัตรประชาชน
นี่ใคร
พ่อ
บัตรประชาชนเราไม่เอามาหรือเปล่าเนี่ยไม่ให้เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยเหรอเนี่ยอะไรเงี้ย
อะไร
พ่อก็ใส่เสื้อ
อายุอายุ
อะไร
คู่วันนี้ก็เอาเสื้อแขนยาวมาให้ใส่แต่ก็
ข้ามข้าม ข้ามซอยเจ็ดมาเส้นยืนรออยู่เสื้อแดง
ว่าดีขึ้น
เออเออเนี่ยจะออกโรงเรียนแล้วจะออกหลังเรียนแล้วหน้าโรงเรียนแล้ว
รู้รู้ว่าเสื้อป้านิดอะไรเงี้ยรู้
เออเออโอเคโอเคนั่นเสื้อแดงยืนอยู่
เออ
อือหือ
อ่าอะไรนะ
ค่อยๆไม่ต้องเป็นไรไม่เป็นไรเออถึงโรงพยาบาลแล้วนิดนึง เออเออ
ไอ้ใหม่กลับบ้านเหรอ
เออจ้ะจ้ะจ้ะ ไอ้ไอ้นี่
ใครเป็นคนสังเกตเห็นอะไรเรา
เมื่อเช้า
พี่ใหญ่สังเกตเห็น
ว่า
ว่าเจ๊จำความอะไรไม่ได้เลย ถามประโยคเดิมๆเรื่องราวเดิมๆว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้ทำอะไรทำอะไรไปบ้าง ก็ตอบไม่ได้
ตั้งแต่ตอนไหนอะพ่อ
อ่ะ
ตั้งแต่ตอนไหน
ห้าโมงเย็น
ประมาณห้าโมงเย็นนะ
อันนี้ใช่ไหมไอ้ดื้อ
ใช่
ใช่เนี่ยใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
นั่นแหละ
มันไปดักยืนจริงๆนะ
เออ
บัตรประชาชนออกมาปะ
เอามา เออแมมีแมสกันหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีสองอัน
อ่ะ
ทุกอย่าง
โอ้เสื้อผ้าก็ไม่ให้ฉันเปลี่ยน
เออไม่ต้องเปลี่ยน
อ่ะพี่ใหญ่มีป่ะ
มาไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อัน
นี่ไงแมสนั่นแหละเออ
อีกอันหนึ่ง
อืม
แต่ไอ้ยุ่งอ่ะไอ้ยุ่ง
เออ
มี
แล้วแล้วพ่อสังเกตอะไรลูกเห็น
อืม
สังเกตเห็นว่าลืมหมดทุกสิ่งอัน
ลืมหมดทุกอย่าง
แค่ไทย
ไม่
ใส่เสื้อให้นะ
ไม่อ่ะดิ
ไม่เราไปเก็บ
ตรงนั้นจอดไม่ได้นะ
เออเออเดี๋ยวไปขยับไม่เป็นไร อะไรแม่
พี่คะ มีมีที่จอดได้ไหมคะ มีมีที่จอดได้ไหมคะ พา น้ามาที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะ อีกคันหนึ่งตรงนี้ไม่ได้เหรอคะ
นี่ทำอะไรครับนานไหม
น่าจะน่าจะแป๊บหนึ่งนะคะพอดีเอาน้ามาที่โรงพยาบาลนะคะ
เขาอยู่ไหนอะ
อยู่อยู่ในห้องที่ฉุกเฉินแล้วค่ะ